ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประคอง ชาแนล วันนี้จะนำท่านผู้ชมมา รับประทานอาหารมื้อกลางวันกันนะครับ ซึ่งเป็นร้านป้าแอ๋วอยู่ในบาร์สายฝนนะครับ สำหรับอาหารในวันนี้ก็มี แกงอ่อมไก่นะครับ ลาบหมู พร้อมด้วยส้มตำหอยแครงนะครับพร้อมด้วย และข้าวเหนียวด้วยนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ และก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวร้อนด้วยครับ
นี่คืออ่อมไก่นะครับอ่อมไก่นะครับ
อ่อมไก่ร้านอะไรคะร้านอะไรคะ
ครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
ส้มตำป้าแอ
ส้มตำป้าแอ๋วนะครับ
๋ ว อยู่ซอยบาสายฝน
ครับอันนี้ลาบนะครับ ลาบนี่
อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะส้มตำป้าแอ๋ว
ครับมากินนะครับ
อร่อยมากค่ะ
เจ้าของร้านก็ใจดีด้วยนะครับวันนี้ มา
Okay. Okay. Yeah.
สำหรับร้านป้าแอ๋วนะครับ มีทั้งข้าวเหนียวส้มตำลาบหมู นะครับยำหอยแครง มีหลายๆอย่างให้เลือกเลยทีเดียวนะครับ เป็นร้านที่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเป็นร้านเล็กๆนะครับแต่ว่าการบริการนั้นก็ ถือว่าเป็นเยี่ยมทีเดียวนะครับ ลาบต้มส้มตำน้ำตกข้าวเหนียวมีให้เลือกให้ทานได้นะครับ วันนี้สน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับก็ได้ มาร่วมรับประทานอาหารนะครับ กับศึกษาธิการจังหวัดนะครับแล้วก็กับ ท่านผอ.ประคอง ชาแนลนะครับ ซึ่งหลังจากคัดเลือกครูดีเด่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ มาร่วมรับประทานอาหารมื้อกลางวันกันนะครับ ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บริการอิ่มชิมรู้รสนะครับอาหารจานโปรด ทานหมดทุกคนเลยนะครับ
จานเด็ดสะอาดรสชาติอร่อยนะครับที่ร้านป้าแอลนะครับป้าแอล กดภาพตรงนี้หน่อยภาพนี้ อ๋อกดภาพนะครับ นะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนอุดหนุนได้นะครับ เจ้าของร้านก็จิตใจดีเป็นกันเองนะครับ แล้วก็
ระยะนี้มีคนละครึ่งด้วย
ครับมีโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทานให้อิ่มชิมให้รู้รสอาหารจานโปรดเราต้องทานให้หมดนะครับทานให้หมดแล้วก็มีความสุขในการรับประทานอาหารครับชื่นชอบนะครับอาหารก็จะมาลืมร้านที่ป้า แอ๋วนะครับข้างบาร์สายฝนนะครับ
ป้าแอล ทางบาสายฝน ซอยซอยซอย
เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไป อ่า ประคอง ชาแนลนะครับ ชาแนล สาวนะครับ สวยหน้าตาดี โพธาราม วันนี้คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ โอเคครับเราจะมีความสุขนะครับโอเคครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง ประคอง ชาแนลนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ